สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวหนังสือนะคะ วันนี้เนี่ยกิ่งจะมารีวิวหนังสือที่มีชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้เสร็จในวันเดียวนะคะ ค่ะหนังสือเล่มนี้ก็แต่งโดยคุณโชทาโร่คูชินะ เขาก็จะพูดถึงช่วงชีวิตของคนในวัยเริ่มเข้า สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเริ่มคิดถึงสิ่งที่เราทำอยู่ ใช่สิ่งที่เรายังอยากทำต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเริ่มมองหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้น ทว่าช่วงเวลาในช่วงร้อนรนในช่วง สามสิบ เนี่ย เขาบอกว่าเราเนี่ยมักจะคิดว่า เอ้ย เราพลาดไม่ได้อีกแล้วนะ แทนที่จะเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบทำจริงๆอะนะคะ หรือว่าแบบทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นอยากทำอะแต่เรากลับเลือกสิ่งที่สังคมมองว่า เอ้ย มันดี หรือสิ่งที่รู้สึกว่า เอ้ย มันมั่นคงกับชีวิตนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วเราเนี่ยก็จะมัวแต่หาทางลงที่ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงมากกว่าจะเลือกเดินตามสิ่งที่เราต้องการหรืออยากจะทำจริงๆนะ กิ่งจะจับเอาประเด็นที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้นะ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ บทแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้เราถามตัวเองว่าเรากำลังรู้สึกกลัวความคิดที่ว่าไม่อยากล้มเหลวหรือเปล่า ผู้เขียนบอกว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะ และความสำเร็จก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าในชีวิตเราอ่ะมันหลีกเลี่ยงสองสิ่งนี้ไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ในความสำเร็จเนี่ยมันจะมีความล้มเหลวอยู่นะ และในขณะเดียวกันความล้มเหลวเนี่ยก็จะมีความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะคะ แน่นอนว่าเราอ่ะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความล้มเหลวได้นะคะ ยกเว้นเราจะไม่ทำอะไรใหม่ๆเลยนะ มันก็หลีกเลี่ยงยากนะคะ แม้ว่าเราจะทำสิ่งเดิมๆนะ แต่โลกเนี่ยมันก็พัฒนาก้าวหน้าเดินต่อไปนะคะ การทำสิ่งเดิมของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นการล้มเหลวเรียกอะไรอ่ะ การล้มเหลวรายวันก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยเขาถึงไม่อยากให้เรานะคะ ยึดติดอยู่กับความสำเร็จนะเออ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวความล้มเหลวนะคะ เพราะว่าสองสิ่งนี้มันก็เกิดเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ หรือสิ่งอะไรที่คุณอยากทำแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย เขาก็แนะนำว่าให้คุณน่ะเริ่มต้นทำไปเถอะนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งสองอย่างควบคู่กันมาอยู่ดีนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นโรคกลัวความล้มเหลวนะ ก็จงทำสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยให้เป็นการเลือกที่ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นนะคะ จึงจะมีชีวิตรอด สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเท่านั้นจึงจะอยู่รอด ไม่ใช่สิ่งที่แข็งแกร่งหรือฉลาด จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อะเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นคนที่อยู่รอดนะ เขาบอกกุญแจของทุกอย่างนะคะ ก็คือปัจจุบันนี้เองนะ เขาบอกว่าหากไม่สามารถมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริงเนี่ยเราก็จะไปข้างหน้าไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาให้เราเนี่ยทำปัจจุบันสิ่งที่มีอยู่นะ ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณก็จะไม่ต้องกังวลกับอนาคตนะ เพราะเมื่อคุณทำปัจจุบันให้ดีอ่ะ ไม่มีทางที่อนาคตมันจะแย่ได้นะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ย คิดไปเองหรือเปล่าว่านี่คือช่วงเวลาที่กำหนดชีวิตเรา เขาบอกว่าการเป้าตั้งเป้าหมายแล้วพยายามทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่การกล้าเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่เมื่อเกิดนึกขึ้นได้ว่าระหว่างทางมันไม่ใช่ละ ก็สำคัญไปยิ่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะ อืม คือเขากำลังจะบอกว่าเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งเนี้ยที่เราทำอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อะไรอ่ะเป็น passion สูงสุดของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องกล้าที่จะแบบปล่อยวางสิ่งที่เราทำแล้วก็ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆบ้าง เราต้องแบบเหมือนยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นน่ะ อย่าพยายามที่จะโกหกตัวเองนะ แล้วพยายามทู่ซี้ทำไปนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่างานที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่ได้ให้ passion เราได้แล้ว มันไม่ได้ให้ความตื่นเต้นกับชีวิตเราได้แล้วอ่ะ ให้เรา reset ตัวเองนะ เขาบอกว่าบางบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องตัดใจ reset สิ่งที่แบกมาตลอดหรือตัวเราในวันวานให้เป็นศูนย์บ้าง เขาบอกว่าบนเส้นทางชีวิตเนี่ยหลายคนมักจะแบบพกพาของติดตัวมามากมายนะ ซึ่งเหมือนเป็นการแบกภาระสัมภาระของเราก็เป็นเปรียบเสมือนอดีตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวหรือความสำเร็จก็แล้วแต่นะ เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องรู้จัก reset ให้เป็นนะคะ ความจริงเนี่ยแค่เรารู้สึกสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่เนี่ย ทางข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเปิดออกเองนะ ยิ่งสัมภาระน้อยก็จะยิ่งทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ เพราะเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยเราจะกระโจนใส่ได้อย่างทันทีโดยที่ไม่ต้องภาวะพะวงนะ คือเขากำลังหมายถึงว่าบางคนเนี่ยก็ยึดติดกับอดีตนะคะ เช่นเราเคยทำนู่นนี่นั่นสำเร็จมา หรือเราเคยเรียนด้านนู้นด้านนี้มานะคะ การที่อยู่ๆเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนมาทำสิ่งใหม่เลยนะคะ หรือเริ่มต้นกับสิ่งใหม่นับศูนย์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบเสียดายเนาะ เสียดายอดีตที่เคยผ่านมา เสียดายความสำเร็จที่เคยผ่านมา เสียดายสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนเมื่อในอดีตที่ผ่านมา เขาบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสัมภาระมากๆเลยนะคะ คือถ้าคุณไม่ต้องการมันแล้ว คุณไม่ตื่นเต้นกับมันแล้วเนี่ย ก็ให้คุณโยนสัมภาระนี้ทิ้งไปเนาะ อย่าไปยึดติดกับอดีตในวันวานนะคะ ให้คุณมา reset ตัวเองใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่นะคะ เพื่อที่จะแบบเดินทางต่อไปยังข้างหน้าเนาะ ว่าอนาคตเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะคะ สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณไม่สามารถ reset ตัวเองได้อะคุณก็จะแบกสัมภาระเปรียบเทียบอะเนาะ เหมือนคุณแบกสัมภาระไปเที่ยวแบบมากมายเต็มไปหมด คุณมีกำหนดการนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะคะ การยึดติดหรือกำหนดการต่างๆเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับสัมภาระที่คุณแบกเอาไว้นะ แล้วมันทำให้คุณเที่ยวแบบ เรียกอะไรอ่ะ มันไม่สนุกนักกันนะคะ อืม ดังนั้นเนี่ยเขาก็ให้เราพยายามปลดเปลื้องสัมภาระเหล่านี้นะคะ เอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นก็เพียงไปก็เพียงพอแล้วนะ คุณมี skill ดีๆนะคะ ที่จำเป็นนะ แล้วก็ทำซ้ำเดิมนะคะ ในเรื่องใหม่ๆ คุณก็สามารถที่จะเก่งในเรื่องใหม่ๆได้ โดยที่ไม่ต้องไปภาวะพะวงเรื่องเดิมๆเนอะ ให้เราโยนสัมภาระทิ้งไปนะคะ แล้วเป็นตัวเราที่คล่องตัวอยู่เสมอนั้นดีกว่านะ อืมเขาบอกว่าถ้าเราทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่แล้ว ความสามารถที่จะทำสิ่งเดียวกันให้เกิดขึ้นอีก หรือความสามารถที่เรียกว่าการทำซ้ำเนี่ยก็จะติดตัวเรามาเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ต้องกังวลนะ ถ้าจะต้องเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ก็ไม่กล้าทิ้งงานหรือสถานภาพปัจจุบันนะ กลัวการเปลี่ยนงานว่าอย่างนั้นเถอะ กลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้นะคะ เขาบอกว่าทั้งๆที่ไม่เหลือความรู้สึกตื่นเต้นต่องานตรงหน้าแล้วเนี่ย แต่ก็ยังดึงดันไม่กล้าปล่อยมือนะคะ เพราะว่ากลัวนะ อืม เขาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีความสามารถในการทำซ้ำเนี่ย นะคะ คุณก็สามารถเริ่มต้นงานใหม่ๆ ที่อยู่ตรงหน้าได้เสมอนะคะ แล้วก็สามารถทำมันสำเร็จได้นะ ต่อมานะคะ เขาก็เล่าอดีตของเขาเนอะที่เคยทำงานหลายๆบริษัทนะคะ ทั้งสิ่งที่ล้มเหลวและสิ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยค้นพบว่าเราเนี่ยเพียงแค่ต้องตั้งใจนะ ทำงานตรงหน้าให้เต็มที่นะคะ ทำจนสุดความสามารถนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะดีเองนะคะ เขาบอกว่าบางทีในชีวิตเขาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้เลือก คือเหมือนแบบเลือกไม่ได้แล้วนะ <laughs> เออ มีแบบ only way มีอยู่ทางเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาค้นพบว่าถ้าเราตั้งใจทำมันเนี่ย เราเนี่ยจะทำมันได้ดีเองนะ เขาบอกว่าการเลือกไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่โชคร้ายเสมอไปนะคะ เขาบอกว่าต่อให้อยู่ในสถานการณ์ที่เหลือแค่งานนี้งานเดียวนะ แต่ถ้าเราตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็หาสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะ แม้เพียงแบบเล็กๆน้อยๆในงานงานนั้นนะคะ วันข้างหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ว่าดีใจจังนะคะ ที่เราตัดสินใจทำงานนี้แหละ ถ้าเราทำมันอย่างตั้งอกตั้งใจเนี่ย เราจะค้นพบว่าเฮ้ยไงในงานงานนั้นเนี่ยทำให้เราได้พัฒนาอะไรมากมายนะคะ พยายามหาสิ่งที่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในงานเหล่านั้นนะคะ แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำมันต่อไปนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถเก็บเกี่ยวอะไรดีๆจากงานนั้นๆได้นะคะ เพื่อใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตเนาะ อนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเราจะต้องเจออะไร สิ่งที่เรารู้ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังนะคะ ทำทุกๆวันให้มันดีเนาะ อย่าไปกังวลกับอนาคตเนาะ คือเราสามารถวางแผนเอาไว้ได้นะคะ ว่าเราอยากจะเป็นอะไร อยากจะมีอะไรในอนาคตนะ แต่อย่าใช้ชีวิตอยู่กับอนาคตนะคะ ให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะ มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆนะ เก็บเกี่ยวมันให้มากที่สุดนะคะ กับงานปัจจุบันนะ แล้วเดี๋ยวอนาคตที่คุณต้องการนะ มันก็จะมาถึงเองนะคะ ต่อมานะ เขาบอกว่าให้เราถามตัวเองนะคะ ว่าเรากำลังเป็นกังวลเรื่องเงินอยู่หรือเปล่านะ อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยแทบจะต้องเคยผ่านกันมาเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่แน่ใจกับเรื่องเรื่องงานที่เราทำนะ เพราะว่าเรามัวแต่กังวลเรื่องเงินนะ จนแบบไม่แน่ใจว่า เอ้ย ตกลงเราอยากทำอะไร เราอยากทำงานอะไรนะ เขาให้ให้เรานะคะ ถามว่าถ้าพรุ่งนี้จะต้องตายเนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะทำอะไร เขาบอกว่าพอคิดแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะทำอะไรจริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าคุณมีห่วงเรื่องเงินนะคะ เออซึ่งเงินแน่นอนมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราไขว้เขวได้นะ ก็ให้คุณถามนะคะ กับตัวเองนะว่างานอะไรที่ถ้าสมมติว่าวันคุณมีชีวิตอยู่ได้วันเนี้ยหรืออาจจะมีชีวิตอยู่ได้แค่เดือนหน้าเงี้ย งานอะไรที่คุณอยากจะทำมันจริงๆนะคะ คุณก็จะได้ค้นพบว่าเอ้ยอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจนะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยรู้จักจัดการกับคลื่นที่เข้ามาในชีวิตนะ ผู้เขียนเนี่ยเขาได้พูดถึงว่าคลื่นเนี่ยมันก็จะมีหลายทั้งลูกเล็กๆนะคะ ก็คือเหมือนอุปสรรคเล็กๆอะที่เกิดซ้ำไปซ้ำมาในชีวิตประจำวันนะกับคลื่นลูกใหญ่ เขาบอกว่าคลื่นลูกลูกเล็กๆเนี่ยคุณก็ต้องสามารถที่จะจัดการกับมันได้เนอะเขาบอกว่าอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ย สามารถจัดการได้นะคะ ด้วยวิธีที่เรียบง่ายนะ ก็คือพยายามหาความสุขให้กับชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าของเขาเนี่ยแค่ตื่นเช้านะคะ ได้ออกกำลังกายกินอาหารอร่อยๆ แล้วก็จดจ่ออยู่กับงานที่ชอบทำได้หนึ่งวันเนี่ย ก็เรียกว่ามีความสุขแล้วนะ ถ้าต้องเจอเรื่องแย่ๆบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ติดใจอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็แนะนำให้เราเนี่ยลองมองหาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกสดชื่นนะทำแล้วมีความสุขสัก สามสี่ อย่าง ทำซ้ำไปซ้ำมาให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะ เมื่อเราเจอคลื่นลูกเล็กๆที่ซัดเข้ามาในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกหงุดหงิดใจหรือแบบ รบกวนอะไรเรามากมายเนาะอืมอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าของผู้เขียนเนี่ยก็คล้ายๆกับของกิ่งเลยนะคะ แต่อาจจะเพิ่มมานิดหน่อยนะ อย่างกิ่งเองเนี่ยกิ่งก็ชอบที่จะตื่นเช้านะคะ แต่ก่อนตื่นเช้าเนี่ยกิ่งก็ชอบที่จะนอนให้เต็มอิ่มนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยกิ่งก็ค้นพบว่าถ้าตัวเองนอนน้อยเนี่ยทำให้ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยชอบที่จะนอนให้เร็วหน่อยนะ ไม่นอนดึกจนเกินไปนะคะ อาจจะอย่างน้อยก็ไม่เกินห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้า ตื่นเช้าในที่นี้ก็คือแบบอาจจะไม่ได้ตื่นเช้ามืดเนาะ ก็ตื่นตามพระอาทิตย์อะกิ่งค้นพบว่าตื่นกิ่งตื่นประมาณ หกเจ็ดโมงเช้าเนี่ยรู้สึกว่าแฮปปี้นะคะ ตื่นแล้วนอนเต็มอิ่มนะ ได้นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็กิ่งก็ชอบที่จะ ลุกขึ้นมาชงกาแฟกินนะ เขียนไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ การเขียนไดอารี่ของกิ่งเนี่ยมันทำให้กิ่งได้เช็คความรู้สึกของตัวเองนะ แล้วก็ได้เรียกอะไรอะวางแผนวางเป้าหมาย แล้วก็ได้ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันทำให้กิ่งได้เตือนตัวเองด้วยการแบบขีดเขียนเนาะ ซึ่งกิ่งก็ติดนะคะ นิสัยเขียนไดอารี่ทำเป็นประจำเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นกิ่งก็จะหาโอกาสนั่งสมาธินะคะ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะ แล้วก็ไปออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็ทำให้กิ่งรู้สึกมีความสุขนะ หลังจากนั้นก็มาทำงานที่ตัวเองอยากทำนะคะ อาจจะมองหาคอนเทนต์ดีๆ หนังสือดีๆ มาอ่านนะ แล้วก็อาจจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ หรือหาหนังซีรีส์ดีๆ หรือบทวิเคราะห์อะไรดีๆอย่างเงี้ย เพื่อมาทำแบบเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นงานที่กิ่งชอบทำนะคะ หลังจากนั้นกิ่งก็จะออกไปทำงาน แม้ว่ามันจะเจอเรื่องแย่ๆบ้างนะ วันนั้นในวันนั้นๆนะคะ กิ่งก็ไม่รู้สึกอะไรมากมายนะ เพราะว่าเราเราตื่นเช้ามาด้วยการทำสิ่งที่เราอยากทำเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วเราแฮปปี้แล้วอะเออดังนั้นในคลื่นลูกเล็กๆในกิ่งก็สามารถจัดการของมันได้นะ ของเพื่อนๆเป็นอะไรเพื่อนๆก็ลองมองหานะคะ ว่าตัวเองมีความสุขกับการทำสิ่งไหนเนาะให้เริ่มต้นตอนเช้าด้วยการทำสิ่งนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะก็คือคลื่นลูกใหญ่เนาะสิ่งที่แบบเหมือนเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอ่ะถ้าเป็นเรื่องงานก็คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะอยากเปลี่ยนงานนะคะ งานเก่าของคุณเนี่ยอาจจะไม่ตื่นเต้นแล้วนะ คุณอาจจะเกิดภาวะเบื่องานหรือ burn out นะคะ อันนี้เรียกว่าคลื่นลูกใหญ่แล้วนะ มันจะไม่ได้มาบ่อยๆหรอกนะคะ อาจจะสักห้าปีสิบปีมาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยมองหาสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นนะ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเข็มทิศนะคะ หรือทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะ เป็นเข็มทิศนำทางนะคะ แล้วเขาก็แนะนำอีกนะคะว่าถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยว่างานอะไรที่เป็นงานที่เราอยากทำนะ ก็ให้เราเช็คตัวเองนะคะ ว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นงานที่เราอยากทำจริงๆหรือเปล่านะ ให้ถามตัวเองดูนะคะ แล้วก็สิ่งที่คิดอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นหรือไม่นะ สิ่งที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีหรือเปล่านะคะ นั้นเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองนะจะไม่โกหกตัวเองนะ และมุ่งมั่นทำสิ่งที่อยากทำต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าไปกะเกณฑ์นะว่าตัวเองต้องอายุเท่านี้จะต้องลงหลักปักฐานแล้วนะคะ อายุเท่านั้นเท่านี้จะต้องมีนั่นมีนี่นะคะ เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่มันไม่เหมือนกันเนาะ มันไม่มีมาตรวัดหรอกค่ะว่าอายุเท่าไหร่จะต้องมีอะไรมีอะไรนะ มาตรวัดที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกดีต่างหากนะคะ ต่อมานะคะเขาก็บอกว่าอย่าพยายามที่จะเป็นไปตามที่สังคมอยากให้คุณเป็นนะ การที่คุณจะเลือกทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยอย่าไปใส่ใจมากนักนะคะว่าสังคมจะมองคุณยังไงหรือคน ทั่วๆไปญาติพี่น้องจะมองคุณยังไงนะคะ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยคนที่จะต้องใช้ชีวิตต่อจากเนี้ยก็คือคุณนะไม่ใช่คนอื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อใครบางคนนะแต่จงทำเพื่อตัวคุณเองนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณเริ่มเจอทางตันเรื่องของงานนะให้ลองกลับไปที่จุดตั้งต้นนะคะแล้วทบทวนว่าตัวเองตื่นเต้นกับอะไรนะผู้เขียนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความตื่นเต้นมากคือถ้างานนั้นมันไม่ทำให้คุณตื่นเต้นน่ะคุณก็จงคิดได้แล้วแหละว่ามันอาจจะแบบเป็นงานที่คุณหมด passion ไปแล้วนะคะหรือที่เราเรียกว่าอิ่มตัวหรือว่าเรียกว่าทางตันอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ให้คุณเนี่ยเริ่มต้นใหม่นะคะ ในการค้นหาสิ่งที่คุณตื่นเต้นอยากจะทำนะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะ เขาเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไรเลิกกลัวความล้มเหลวสักทีนะก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยกิ่งชอบหนังสือเล่มนี้ตรงที่ว่าผู้เขียนเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้หลากหลายเลยเออแล้วก็ประสบมาทั้งความล้มเหลวแล้วก็ความสำเร็จนะ คือเขามองชีวิตเนี่ยเป็นการผจญภัยนะคะ มีความยืดหยุ่นนะ แล้วก็ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ กล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ไม่กลัวความล้มเหลวเนาะ การกลัวความล้มเหลวเนี่ยบางทีมันเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่เราจะใช้ชีวิตให้เต็มศักยภาพเลยนะกลัวนี่แหละมันทำให้เราไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆ หรือทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆนะคะ ก็กิ่งหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะ จากการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะคะ แล้วก็กิ่งก็จะเอาหนังสือดีๆนะคะ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ